ทานข้าวเที่ยงกัน กินแกงไตปลานะคะ ไตปลา ไตปลาเคย มากินกับผัก เป็นไรอ่ะ <laughs> เออ เป็นไร หืม การวางแนว หน้าจอถูกล็อก โปรดหมุนอุปกรณ์ หมุนยังไง อ้าว โดนอะไรไม่ได้เลย เออ ยังไง โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่ ลงก่อนนะคะ ลงก่อน ลงก่อน เอาใหม่ค่ะ ลงก่อน